พอแล้วโอ้ยเอาวะคือบ่ไว้ใส่ต้มแน่หินหินหินไว้ใส่ต้มนะเออไปใส่ต้มนะ อ่าทักทายสบายดีเบิร์ดสุขุทุกคนเนาะวันนี้ก็ได้ก้อยเนื้อก้อยซีนคือเก่าเนาะทุกคนเนาะนี่เตรียมที่เรียบร้อยแล้วเนาะ น้ำโพนน้ำเพียอันนั้น ซอยจุก็มีเนาะทุกคนเนาะ เป็กนะไม่โพนเยืองนี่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 ดองไว้เรียบร้อยแล้วนี่ อ่าเริ่มก้อยเริ่มก้อย พอแล้วพอแล้วมันจีนัวโพด
มักเผ็ดบ่
โบเอาสองบวงซะ ก้อยเนื้อก้อยเนื้อสุกทุกคนเนาะโอ้ยซอยจุก็มีเนาะ คือบักเพชรบ่ได้
ไอ้โม่ก็อยู่นี่
ดองพ่นเยืองก็มีเนาะโอ้ยขักมันอย่างเนาะนี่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 เริ่มก้อยเริ่มก้อยซอยที่ซอยห้างก็มีเนาะ ก้อยซอยจุก็มีครบเครื่องครบครันเนาะคู่มือคู่มือนี่ก็ได้ ฮะ
มันเป็นอะไรนะเจ้า
ไม่ยัง
โอ้ยเรื่องมัน
พอแล้วพอแล้ว เค็ม
ใส่นุ่นคุยอยู่
เอามากันแน่นั้นแหละเนาะ ไม่ยังนะ
พ่อเจ็บท้องวะ พ่อเจ็บท้องวะ
พอแล้ว
ต้มหรือบ่นี่
เออเรียบร้อยแล้วอาทิตย์เอาไปใส่ต้มเลยไปเทใส่ละหม้อไหม เอาไปเทลงหม้อ เออ YouTube ถ่ายลายแล้วเดี๋ยวนี้
เสื้อเราใหม่
เอา
นี่ นี่พี่พี่
หากระบองวะ
เออ
มือก้อยมือก้อยมือนี่ ซอยจุกับคักปะอย่างนั้นจริงเนื้อแข็งแข็งเอาซอยอีกไหมเจ๊ก คักอยู่นะเจลคักปะอย่างบีมันได้บีได้มือนี้ได้ อันนั้นแหละชีซอยจุฮะโตยังมีอีกเนื้อนึงมันบ่ทันได้ซอย
พ่อเจ็บท้องเหมือนมัน
อืม
กินหนึ่ง
เป็นหยัง
อย่าพากันไปเฮ็ดเด้อไปแม่มามีไปแม่
คนบ่กินข้าวเนาะ กินแต่กาแฟล่ะ
บ่มีเลือดใส่เนาะเสียดายโอ้ก็มันได้เลือดคักเลยนะนี่ สีมึงดูสีมึงดู สีมึงสีมึงสีมึง สีมึงสีมึงเป็นไหน เค็ม พอเราจะใส่หลายแล้วมันจะเค็ม อ่าบัดนี้เนาะบัดนี้